เอาละครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยกับ Ahisuzu นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่บนเจ้า Spark หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด S นั่นเอง ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปรังสิตเพื่อที่จะไปใส่ตู้ทึบให้กับลูกค้า และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ร้านหลังคาย่านถนนรังสิตเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันขั้นตอนการติดตั้ง ขั้นตอนการเก็บงานรายละเอียดต่างๆ นี่ครับ เป็นการยกหลังคาขึ้นบนรถเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูขั้นตอนการติดตั้งระบบไฟ เก็บงานขอบกระบะ ยิงซิลิโคน ว่าเราทำงานกันเรียบร้อยแค่ไหน เพื่อความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้าเราดูแลเป็นอย่างดี ส่วนนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ กำลังเก็บรายละเอียดต่างๆ เช็คระบบไฟ ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว ซึ่งเราจะมีให้กับลูกค้าเลย เพื่อความปลอดภัยในเวลากลางคืน และนี่ครับก็จะเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้าย ยิงซิลิโคนเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้า และเพื่อความสวยงาม เอาละครับนี่ครับ เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นี่เอง หากใครต้องการหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ทักผมเข้ามาได้เลย หรือสายตรงเข้ามาได้เลย อยากได้แบบไหน อะจัดให้ครับ